สนับสนุนโดย Suzuki XL7 เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki XL7 ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ
สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมครับเอกมะขาว FM 99 นะครับในช่วงกลางสัปดาห์วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 กันยายน 2565 นะครับยังลุ้นยังเชียร์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกกันเหมือนเดิมโปรแกรมวันนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเกมที่น่าสนใจผมเลือกเกมเบลเยียมกับเวลเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับจะเล่นกันในช่วงเวลา 01:45 จะเล่นกันเป็นนัดที่ 5 ของทั้งคู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยฮะผู้สนับสนุนใจดีครับ @tig789 คอบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับทีมงานได้ เชียร์ฟุตบอลไปกับเอกม้าขาวอย่าลืมนะครับ @tig789 นะครับมันไปด้วยกันครับสถานการณ์ของกลุ่มนี้มาดูข้อมูลกันเลยนะครับจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นฮอลแลนด์นะครับ10 แต้มเบลเยียม 7 โปแลนด์ 4 แล้วก็เวลมีแค่แต้มเดียวยังไม่ชนะใครเลยนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาเบลเยียมก็ยังมาตรฐานดีอยู่นะครับ5เกมหลังของเบลเยียม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกไปชนะโปแลนด์1-0นะครับส่วนเวล ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้5เกมหลังเนี่ยชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เสมอ 1 นัดล่าสุด แพ้ให้กับฮอลแลนด์2-3 เจอกันช่วงหลังๆถ้าว่าเล่นในบ้านของเบลเยียมค่อนข้างจะขี่เวลอยู่พอสมควรนะครับด้วยขุมกำลังชื่อชั้นนักเตะฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่า เบลเยียมเองแม้แต่วันนี้ก็เป็นต่อเวลอยู่พอสมควรนะครับเข้าไปดู line up แล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยนักเตะตัวดังๆของเบลเยียมมากันแทบจะครบเลยนะครับประตูเป็นติโบคูตัวแนวรับอันเดอร์ไวเรลมีทางด้าน โบยาต้าแฟร์ทองเกนโทมัสมูนีเย่มีคาสตานที่จะเป็นตัวเลือกนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ชุดนี้โอ้โหอัดกันมาแน่นเลยนะครับนำทัพมาโดยทางด้านเควินเดอบรอยเอแดงอาซามียานิกกาลาสโกทอกองอาซาอเล็กวิเซลแล้วก็รวมไปถึงเลนโดทอสซาที่ฟอร์มดีกับไบรตันเกมรุกก็จะมีตัวเก่าอย่างเดสเมอร์เทนแล้วก็มีบาชัวยี่เป็นตัวชูโรงนะครับ ทางฝั่งเวลจริงๆโอ้ชื่อชั้นชุดนี้ของเวลค่อนข้างจะเป็นรอง เบลเยียมอยู่พอสมควรนะครับส่วนใหญ่จะเล่นในอังกฤษแล้วก็หลายตัวเล่นในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพถ้าเทียบชื่อชั้นแล้วเนี่ยก็ดูห่างเบลเยียมถ้าคุ้นหูกันหน่อยก็เวนเฮเนซี่ครับประตูจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เดนนี่วอร์ดจากเลสเตอร์ ชุดนี้นี่ ถ้าจะจุดเด่นก็มีเกมรุกนะครับก็มีกาเรตเบล ก็แนวรุกจอมเก๋าที่เล่นอยู่กับลอสแอนเจลิสนะครับ แล้วก็มีแดนเจมส์แล้วก็รวมไปถึงเนโกวิลเลียมที่อยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็อย่างที่เรียนไปครับสถิติเจอกันช่วงหลังเบลเยียมกินขาดแล้วก็ด้วยชื่อชั้นของนักเตะด้วยฟอร์มการเล่นตัวจริงตัวสำรองเทียบกันไม่ติดนะครับผมจึงมองว่าวันนี้เนี่ยเบลเยียมถ้าเล่นกันดีๆจบกันคมๆตั้งใจเล่นใช้โอกาสไม่เปลืองหรือว่าแนวรับของเวลถ้ามารับไม่แน่นหรือถ้าคิดจะต่อกรกับทางด้านเบลเยียมมาเปิดแลกกันแบบหมัดต่อหมัดตั้งแต่ช่วงต้นเกมผมคิดว่าเสร็จเบลเยียมแน่ผมกำลังดีกว่าเยอะโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์นี่โอ้โหเป็นพวกตัวทีเด็ดยิงได้ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ยังมองว่าเบลเยียมน่าจะถล่มเวลไปได้แบบสบายๆนะครับสกอร์แรกมาเร็วไหลแน่แล้วก็เชื่อว่าชุดนี้ของเบลเยียมยังแข็งแกร่งอยู่นะครับนักเตะหลายๆตัวก็ยังอยู่ในช่วง peak วันนี้เวลไม่น่าจะมาสู้กับเบลเยียมได้นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงให้แฟนๆเชียร์เจ้าถิ่นเบลเยียมไปได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าสกอร์แรกมาเร็วสกอร์อาจจะไหลวันนี้เบลเยียมจะชนะเวลแบบเละแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ